บนโซเชียลมีการแชร์แนะนำผู้ป่วยที่ตรวจพบมะเร็งให้รีบกินน้ำต้มใบยี่หร่าเช้ากลางวันเย็นจะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์แผนไทยที่เขาแชร์แนะนำหากตรวจพบมะเร็งให้กินน้ำต้มใบยี่หร่าจะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามได้นี่จริงไหมครับ
เอาใบยี่หร่าไปทำกับข้าวดีกว่า เพราะไม่มีสรรพคุณใดๆว่ามันไปแก้มะเร็งได้เลย แพทย์แผนไทยเราใช้เมล็ดยี่หร่ามาทำยาเราเรียกเทียนขาว เอามาทำยาแก้อะไรรู้ไหมยาแก้ท้องอืดครับ ไม่ได้เอามาทำยาแก้มะเร็งครับ หรือยับยั้งเซลล์มะเร็งใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จริงและไม่ควรแชร์ครับ
แล้วจริงๆสรรพคุณของใบยี่หร่าช่วยในเรื่องอะไรหรอครับ
ใบยี่หร่าลดร้อนช่วยอาการอืดเฟ้อแน่นจุกเสียดในช่องท้อง ไม่ได้แก้มะเร็งครับ และไม่ได้ยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วยนะครับ ยืนยันครับอ๋อสบายครับท้องไส้สบายครับ แต่เซลล์มะเร็งยังเหมือนเดิมครับ
สูตรการต้มน้ำใบยี่หร่าที่เขาแชร์เติมน้ำ 1 ถึง 1.5 ลิตรใส่ใบยี่หร่า 1 กำมือต้มด้วยไฟอ่อนๆและกินก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นเป็นประจำ
เราสามารถกินน้ำต้มใบยี่หร่าได้หลังอาหารช่วยย่อย จุดไฟย่อย ช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญอาหารดีขึ้น อันเนี้ยได้ครับ ไม่ใช่เอาไปยับยั้งเซลล์มะเร็งอันนี้ไม่ได้ ถ้าเผื่อยับยั้งเซลล์มะเร็ง ถ้าเผื่อเขาพูดเซลล์มะเร็งมันคือสารสกัดใช่ไหม สารสกัดจากยี่หร่าหรือเปล่า อันนั้นก็ต้องไปถามในหลอดทดลองครับ แต่ในหลักเภสัชศาสตร์การแพทย์แผนไทยไม่มีครับ รู้จักแกงพริกไหมครับ ของคนใต้เนี่ยครับ แกงพริกก็ใส่ใบยี่หร่า ฉะนั้นถ้าเผื่อว่าตามอันนี้นะครับคนใต้ทางภาคเลยครับ ก็จะไม่เป็นมะเร็งครับ
ในการแพทย์แผนไทยหากตรวจพบมะเร็งแล้วมีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ในแผนไทยเลย เราจะดูแล3เรื่อง 1. กินให้ได้ 2. ถ่ายให้ได้ 3. นอนให้หลับ คือกินถ่ายนอนเนี่ยต้องดีที่สุดเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง แล้วเขาไม่ให้กินอาหารที่ย่อยยากด้วยนะ อาหารที่ย่อยยากในการแพทย์แผนไทยเนี่ยประกอบไปด้วยอันที่1สัตว์เนื้อขาว เขาบอกว่าสัตว์อะไรเนื้อแดงมันย่อยยาก ของดิบมันย่อยยาก ของหมักของดองเนี่ยมันไม่ดีต่อระบบการย่อย เพราะฉะนั้นเขาจะควบคุมหมดในเรื่องอาหารการกิน แล้วทำให้กินได้ถ่ายได้นอนหลับทำให้ร่างกายแข็งแรงปกติ แค่นี้เองครับที่เขาทำอันที่2เนี่ยเรามียาเลยชื่อยาฝีลาม ในการแพทย์แผนไทยไม่มีคำว่ามะเร็งนะคำว่ามะเร็งของเราที่เขียนในคัมภีร์แพทย์อาจจะแค่ฝี ความหมายเราฝีคือส่วนที่เกินจากส่วนปกติเราเรียกฝีหมดนะแล้วโบราณเขามียาเขียนเลยยาฝีลามเขาบอกฝีมันลามได้มันมีหัวมันมีเง่ามันมีรากแล้วมันก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะหยุดการเจริญเติบโตมันไม่ให้มันลามไม่ว่าจะมาระยะไหนเขาให้ยาฝีลามก่อนเป็นยาต้ม
และการรักษามะเร็งในทางการแพทย์แผนไทย
ไม่มียาฆ่ามะเร็งนะครับ เพราะมะเร็งก็คือคนคนเดียวกับไอ้คนที่เป็นมะเร็งถูกไหมครับ มันก็คือเซลล์ของเขาถูกไหมครับ วิธีที่เราทำเราไม่มีระยะว่า1ว่า2ว่า3ว่า4ด้วยนะ คือถ้าเผื่อเป็นฝีเรารักษาฝีนะ เราไม่ได้รักษามะเร็ง เราก็วางยาเหมือนกันวางยาฝีลามกินได้ถ่ายได้นอนหลับ ให้ยาเข้าไปเฉพาะจุดยกตัวอย่างเช่น ถ้าเผื่อเป็นฝีที่อกเขาก็มียาฝีอกเป็นฝีที่คอมียาฝีคอเป็นฝีในท้องเขาก็มียาฝีในท้อง
นอกจากนี้ในอินเทอร์เน็ตก็ยังมีการแชร์แนะนำสูตรสมุนไพรรักษามะเร็งนอกเหนือจากใบยี่หร่าอีกหลากหลายสูตรเลยครับอาจารย์ย้ำเตือนดังนี้
ตำรับยาไทยเป็นหมื่นเป็นแสนตำรับนะที่อยู่ในคัมภีร์แพทย์ไม่มียาฆ่ามะเร็งสักขนาดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่พูดกันอยู่นี่มันเป็นประสบการณ์เฉพาะรายของบุคคลผู้นั้นหรือเปล่าครับคนคนนั้นอาจจะหายได้เขาเรียกกินยาถูกโรคแต่คนอื่นไม่ใช่จะหายตามคนนั้นนะครับแล้วอีกอย่างนิยมเอาสมุนไพรนู้นนี่นั่นมาต้มกินชอบเซิร์ชกันนั่นเองจริงไม่จริงก็ไม่รู้แล้วไอ้คนพูดหมอเปล่าครับส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แต่สรุปแล้วสูตรการดื่มน้ำใบยี่หร่าช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ในความเห็นของอาจารย์เนี่ยใบยี่หร่ามีรสร้อนๆช่วยขับลมกระจายกองลมช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดมีเพียงเท่านี้แล้วจบครับมิมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ไม่ควรแชร์อย่างยิ่งครับ
การดูแลและจัดการโรคอย่างถูกวิธีช่วยให้ไม่พลาดโอกาสดีที่ยังรักษาได้นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ทุกคนอย่าลืมคิด ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องแน่ชัดก่อนที่จะแชร์กันนะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม